ในการที่จะทำให้การเลือกตั้งหรือการออกเสียงประชามตินั้นเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาการซื้อขายเสียงเนี่ยเป็นปัญหาของการเป็นปัญหาที่สั่งสมของสังคมไทยมาเป็นเวลานาน แล้วก็คนก็พูดกันทั่วไปครับว่า การซื้อขายเสียงนั้นมีไปทั่วแต่ว่าหลักฐานต่างๆทำให้ปรากฏที่จะมีเพียงพอที่จะดำเนินคดีเป็นผู้กระทำความผิด หรือแม้กระทั่งว่าประชาชนเองก็รู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ไม่มีช่องทางในการแจ้งเบาะแสถึงกรรมการการเลือกตั้งได้นะครับ ดังนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชันดังกล่าวบนมือถือเนี่ยก็จะเป็นช่องทางสำคัญให้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมายังกรรมการการเลือกตั้งได้ เราเรียกว่าแอปตาสับปะรดนะครับ ความหมายของแอปตาสับปะรดก็คือว่าเหมือนกับเป็นตาของประชาชนที่อยู่ทั้งประเทศที่อยู่รอบตัวพบเห็นเหตุการณ์ที่ไหนที่ไม่ถูกต้องเป็นผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือกฎหมายประชามติก็ตามเนี่ยก็สามารถแจ้งเบาะแสมาที่กรรมการการเลือกตั้งได้ครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินแจกของการซื้อเสียงการขนคนไปใช้สิทธิ์ การที่มีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐวางตัวไม่เป็นกลางนะครับหรือการเปิดด่านแจกแจกสุราในเวลาที่ห้ามหรือการนับคะแนนที่นับโดยไม่เป็นกลางเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถใช้แอปดังกล่าวในการแจ้งเบาะแสได้การแจ้งไม่ยากครับเพียงแค่กรอกหมายเลขประจำตัวสิบสามหลักนะครับ นะครับพอกรอกหมายเลขสิบสามหลักแล้วกดยืนยัน นะครับ ข้อมูลดังกล่าวก็จะถูกก็จะเข้าสู่โปรแกรมนี้นะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆให้กรอกเช่น จังหวัดที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ วันเวลาที่เกิดเหตุวันเวลาใด สถานที่เกิดเหตุโดยย่อนะครับแล้วก็รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านจะเขียนโดยย่อแค่นั้นเองนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการให้แนบจะเป็นไฟล์ภาพก็ได้เป็นคลิปเสียงก็ได้เป็นคลิปวิดีโอก็ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนเนี่ยเราเชื่อว่ามีกล้องถ่ายรูปที่มี ที่มี มีโทรศัพท์ที่มีกล้องถ่ายรูปนะครับอยู่ในมือถือนะครับซึ่งกรณีตรงนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพนิ่งหรือบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆแล้วก็ส่งมาที่กรรมการการเลือกตั้งได้โดยตรงนะครับเมื่อส่งแล้วเนี่ยข้อมูลดังกล่าวก็ถูกเก็บไว้เป็นความลับนะครับแล้วก็ใช้ในการดำเนินคดีต่อไป ประชาชนเองก็สามารถให้ความร่วมมือต่อไปได้ว่าต้องการที่จะแจ้งชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับหรือไม่ถ้าหากว่าท่านคิดว่า ยังไม่สามารถจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดส่วนตัวได้ก็ไม่จำเป็นต้องให้ชื่อที่อยู่นะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าท่านสามารถให้ความร่วมมือได้ก็ช่วยให้ชื่อที่อยู่เพื่อการติดต่อกลับนะครับอันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นความลับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เดิมแอปนี้เราตั้งใจจะออกมาเพื่อใช้ในการจัดการเลือกตั้งนะครับแต่สำคัญออกเสียงประชามตินั้นก็มีกฎหมายของการทำประชามติอยู่นะครับดังนั้นสำหรับการทำประชามตินี้แอปดังกล่าวก็จะช่วยในการทำให้การประชามตินั้นเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม เราจะเปิดโอกาสให้มีการดาวน์โหลดแอปดังกล่าวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หรือเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็คือวันแรกของการออกเสียงประชามติ วันแรกที่เป็นวันเริ่มต้นของการออกเสียงประชามติดังนั้นถ้ามีข่าวสารข้อมูลอะไรประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบของ Android หรือระบบของ iPhone สามารถเข้าไปที่ App Store นะครับหรือ ส่วนที่จะไปดาวน์โหลดข้อมูลของในแต่ละ ของโทรศัพท์มือถือนะครับเสร็จแล้วก็สามารถที่จะใช้ ข้อมูลแอปดังกล่าวในการส่งข้อมูลถึงถึงกกต.ได้ครับ